หวัดดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะโอ้ยลาวพัฒนานะคะหวยลาวของเรานะจ๊ะหวยลาว ลาวพัฒนา จะว่าไงล่ะ เนาะ อ่ะ แปดสองห้าแปดงวดที่ผ่านมาอะไรสองแปดห้าแปดนะคะ จะว่าออกตัวเดิมก็ได้เนาะ อ่ะเลือดนักสู้ สู้เด้อสู้เด้อคนเฮา คุณยายก็เข้าเด่นแปดนะคะท่านผู้ชมเด่นแปด อ่ะมาดูของคุณยายก่อนดีกว่า คุณยายให้เด่นเก้านะนะคะเก้าสำหรับใครที่รูดวิ่งนะ คุณยายให้มานะคะหกเก้า เก้าสามแปดเจ็ด แปดเก้าสองสาม สามศูนย์สามสามแปดแปดสองหกนะคะแคปไว้เด้อ แคปไว้ก่อนเนาะจะได้ไม่ยาวไปนะจ๊ะอ่ะ ตัวนี้คือสูตรคุณยายนะ อ่ะใครชอบก็ตามนะคะเนาะ อ่ะเด่นรูดวิ่งสามนะจ๊ะ อ่ะชอบสุดๆนะคะคือสี่ตัวเลย อ่ะนานๆครั้งจะจับสี่ตัวให้เนาะ อ่ะสองตัวก็ไม่มีอะไรมากก็แค่สามศูนย์แล้วก็สามสามนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรของแอดเองสูตรแอดจะไปชนกับของคุณยายนะคะ รอบนี้ชนกันอยู่นะ อ่ะชนกับของคุณยายนะคะ อ่ะใครชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านเนาะทั้งหมดทั้งปวงบนดวงวาสนาของตัวเรานะคะท่านผู้ชมคะ อ่าสูตรนะคะ บางครั้งก็ นะคะมีเข้ามีหลุดเนาะ อ่ะ ใครชอบสูตรคุณยายก็ไปตามนะคะ คุณยายให้เด่นเก้าเนาะ อ่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามนะคะ ชุดสี่ตัวนะคะ ชุดสี่ตัวแอดก็จะให้เป็นครั้งคราวเป็นบางครั้งนะคะสำหรับตัวเลขที่มาน้อยจริงๆนะคะ งวดนี้ตัวเลขมาน้อยจริงๆนะคะ ตามจริงก็มาแค่สองตัวแต่ว่าสามนี่จะมาเยอะหน่อย สามจะมาสี่ตัวเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นศูนย์มาแค่ตัวเดียวนะคะ